สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะ Concealer นะคะจำนวน สาม ตัวด้วยกันนะคะ ก็จะมี Nars นะคะ Creamy Radiant Concealer นะคะ Tarte Shape Tape นะคะ แล้วก็ Nars Soft Matte Concealer ค่ะ ก็ไปดูกันเลยนะคะว่าแต่ละตัวเป็นยังไง เริ่มที่ตัวแรกนะคะ ก็คือจะเป็น Nars นะคะ Creamy Radiant Concealer อยากจะบอกว่ามันเป็น Concealer ที่เราใช้บ่อยที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็เป็น Concealer ที่เราน่าจะใช้มาเกิน สิบ แท่งแล้วนะคะ คืออันนี้เนี่ยให้ดู packaging ก่อนนะคะ ก็คือว่ามันก็จะเป็น Concealer นะคะ แบบจิ้มจุ่มนะคะ หัวก็จะเป็นยางๆนะคะ ตามลักษณะของ NARS ซึ่งถ้าใช้ใช้ไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะคะ มันก็จะแบบค่อนข้างเป็นรอยง่ายนิดนึงนะคะ เปิดออกมานะคะ คือจะเป็นหัวจิ้มจุ่มนะคะ เนื้อของ Concealer นะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะแบบครีมครีมนะคะ ถ้าเกิดพอเราทาลงไปนะคะ ก็คือพอเซ็ตตัวแล้วเนี่ยมันคือจะแห้งเนียนเรียบสนิทไปกับผิวนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกกึ่งชุ่มชื้นกึ่ง matte นะคะ แล้วก็มีความปกปิดที่แบบว่าค่อนข้างดีมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าเนื้อจะไม่หนา แต่ว่าเม็ดสีของมันนะคะ ก็คือจะเห็นได้ว่ามันปกปิดด้วยเม็ดสีที่แนบเนียนสนิทจริงๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สาเหตุที่เราชอบมากๆนะคะ ก็คือเป็น Concealler ที่เรารู้สึกว่ามันติ๊กถูกทุกข้อ <laughs> คือมันอาจจะไม่ได้เด่นที่สุดในด้านใดด้านหนึ่งเหมือนตัวอื่นๆที่เราจะกล่าวต่อไปนะคะ แต่ว่ามันเป็น Concealler ที่แบบว่าเราใช้ได้ในทุกวันในทุกโอกาสในทุกส่วนของหน้าของเรานะคะ ในเรื่องของการปกปิดเนาะเราก็คือบอกไปแล้วว่าตัวนี้เนี่ยปกปิดดีมากนะคะ คือเราเนี่ยเป็นคนที่สิวขึ้นค่อนข้างง่ายเนาะ การใช้ Concealler เนี่ยคือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยในแง่ของการปกปิดสิวนะคะ หรือว่ารอยดำสิวเนี่ยทำได้ดีมากๆนะคะ คือคนหลายๆคนเนี่ยจะไม่ค่อยรู้นะคะ ว่าเราเป็นคนสิวขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือต้องขอบคุณเจ้าตัวนี้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็คือการปิดเนี่ยปิดทนมากนะคะ เราสามารถ ใช้ Concealler ตัวนี้แล้วสามารถไปออกกำลังกาย หรือว่าไปทำอะไร outdoor เนี่ยคือไม่ต้องกังวลเรื่องการเลื่อนหลุดใดๆนะคะ สามารถปิดได้ทั้งสิวนะคะ แล้วก็สามารถปิดใต้ตาได้ด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือเนื้อ Concealler เนี่ยมันไม่ได้ matte เกินไป ไม่ได้แห้งเกินไป แล้วก็ไม่ได้ creamy เกินไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยปิดสิวก็ได้นะคะ ปิดใต้ตาก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ใต้ตาแห้งแล้วก็เป็นร่องด้วยค่ะ คืออันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่ามันเป็นสุดยอด Concealler ที่ ยังเขาเรียกว่าเราก็เจอตัวอื่นๆที่ดี เหมือนเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันเป็นตัวที่เราอยากจะบอกว่าติ๊กถูกทุกข้อในความคิดของเราเลยทีเดียวนะคะ สีที่เราใช้นะคะคือ medium หนึ่ง Custard นะคะ ขนาด หก มิลนะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท หาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอางนะคะ แล้วก็เซโฟล่าค่ะ ตัวต่อไปนะคะฮิตมากๆเช่นเดียวกันนะคะ คือจะเป็นตัว Tarte นะคะ Shape Tape นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยคือเป็นรุ่น original นะคะสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวมันเนาะ มันมีรุ่น Ultra Creamy นะคะสำหรับผิวแห้งด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเป็นรุ่น original เนาะ อันนี้ก็คือ packaging เทียบกันกับตัว Nars นะคะ คือจะเห็นได้ว่าใหญ่กว่า Nars ค่อนข้างเยอะนะคะ Nars หกมิลนะคะ อันนี้ สิบ มิลก็คือใหญ่กว่านะคะ แล้วก็ถูกกว่าด้วย อันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่ง Nars เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ ตัวนี้นะคะ packaging นะคะ ฝาก็คือจะเป็นลายๆแบบนี้นะคะ ใช้ไปนานๆจะลอกๆเหมือนกันนะคะ ข้างในนะคะคือเป็น Concealler จิ้มจุ่มเหมือนกันนะคะ หัวใหญ่กว่า Nars ค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเทียบกับหัว NARS นะคะ คือจะเห็นได้ว่าค่อนข้างใหญ่กว่านะคะสำหรับเนื้อสัมผัสนะคะ คือจะเห็นได้ว่าคล้ายๆกับ Nars นะคะ ก็คือจะมีความ creamy นะคะ แต่ว่าพอเซ็ตตัวลงไปแล้วเนี่ยคือจะให้ความรู้สึก matte นะคะ แล้วก็เนื้อไม่หนานะคะ ก็คือเหมือนเวลาปกปิดเนี่ยคือปกปิดได้ค่อนข้างดีมากนะคะ แล้วก็ปกปิดด้วยเม็ดสีที่ค่อนข้างแน่นแล้วก็ชัดมากทีเดียวนะคะ ข้อแตกต่างนะคะสำหรับตัวนี้กับ Nars นะคะ หลักๆเลยก็คือตัวนี้เนี่ยจะให้ความรู้สึกที่เนื้อหนากว่า Nars อยู่นิดนึงนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการปกปิดความกริบเนี่ยคือตัวนี้เนี่ยเออปกปิดได้กริบกว่าตัว Nars นะคะ แล้วก็พอเซ็ตตัวแล้วเนี่ยตัวนี้ก็จะให้ความรู้สึกแห้งกว่า Nars นิดนึงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความคงทนเนี่ยทั้งสองตัวนี้เนี่ยคือพอๆกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยคือถ้าจะพูดในเรื่องของการปกปิดสิวเนี่ยคือตัวนี้ปกปิดได้มากกว่านะคะ แต่เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยพอเขาเซ็ตตัวแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างแห้งกว่านิดนึงเนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดไปทาในส่วนที่เราผิวค่อนข้างแห้งอย่างเช่นใต้ตานะคะ หรือว่าสิวที่มีความแห้งนิดนึงเนี่ยมันก็จะเน้นในเรื่องของความแห้งเนี่ยให้เด่นกว่านิดนึงนะคะ อันนี้เนี่ยคือเป็นข้อแตกต่างเนาะสำหรับข้อเสียของตัวนี้นะคะ คือน้องมีน้ำหอมด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่แพ้น้ำหอมเนาะแล้วเอาตัวนี้ไปปิดสิวเนี่ยก็อาจจะต้องระวังนิดนึงค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็น Nars Soft Matte Concealer นะคะ ซึ่งแตกต่างกับตัวอื่นนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นแบบกระปุกนะคะ เปิดออกมานะคะ คือจะเป็น Concealer ที่เป็นเนื้อครีมอยู่ในกระปุกนะคะ มีความแข็งๆนิดนึงเนาะ เวลาที่เราใช้นะคะ คือต้องใช้กับแปรงหัวตัดนะคะ จิ้มจิ้มนะคะ แล้วก็เอาไปเอาไปแปะที่บริเวณที่เราต้องการปกปิดนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าอยู่ในกระปุกอะค่ะ น้องค่อนข้างเป็นครีมที่เนื้อค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราเอามาจิ้มจิ้มที่ผิวแล้วเนี่ยน้องก็จะให้ความรู้สึกที่เหมือนบางเบานะคะ แต่ว่าปกปิดมากๆนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่ matte มากๆนะคะ matte ที่สุดในจำนวนทั้งสามตัวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ คืออยากจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยปกปิดดีที่สุดในจำนวนทั้ง Concealler ทั้งสามตัวที่บอกไปนะคะ ซึ่งการปกปิดของมันเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าเกิด Nars ได้สามเนาะ Tarte ได้สี่ อันนี้เนี่ยคือไปที่แบบหก เจ็ดเลยทีเดียวนะคะ คือในเรื่องของการปกปิดเนี่ยตัวนี้กริบมากนะคะ ปกปิดดีมากๆสำหรับสิวนะคะสำหรับฝ้าสำหรับกระสำหรับรอยดำนะคะ คือถ้าปิดไปแล้วเนี่ยคือจะรู้สึกว่าเหมือนแบบ เหมือนเนียนเรียบสนิทเหมือนไม่เคยมีสิวหรือว่าฝ้าหรือว่ากระมาก่อนนะคะ ต้องลองใช้คือมันปกปิดดีจริงๆนะคะ ข้อเสียของตัวนี้นะคะ คืออันดับหนึ่งเลยนะคะ คือเนื้อแห้งมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องคิดว่าจะไปปกปิดใต้ตาเนาะคือไม่รอดนะคะ มันแบบ คือมันไม่ได้ทำมาสำหรับการปกปิดใต้ตาเนาะเนื้อแห้งขนาดนี้เนี่ยคือพอมันไปอยู่ใต้ตาที่ขยับเยอะๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีการเหมือนแคร็กนะคะ แล้วก็เวลาใช้นะคะก็คือควรจะใช้กับแปรงนะคะ ถ้าเกิดใช้กับนิ้วเนี่ยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ เพราะนิ้วเราเนี่ยใหญ่เกินไปที่จะปกปิดเฉพาะจุดได้นะคะ แล้วก็ข้อเสียอันสุดท้ายนะคะ คือน้องหาซื้อยากมากนะคะ ยากมากๆนะคะ คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาแบบเอาเข้ามาน้อยขนาดนี้นะคะ การซื้อนี่คือต้องมีบุญในระดับหนึ่งเลยทีเดียวในความคิดของเราเนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยขายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หก มิลนะคะ คือขนาดเท่ากับตัว Nars Soft Matte Concealer นะคะ แต่คือใช้ได้นานกว่ามากๆนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวจริงๆนะคะ สรุปนะคะสามตัวนะคะ ก็คือเป็น Concealer ที่เราชอบมากๆทั้ง สาม ตัวนะคะ ถ้าเป็น everyday concealer เนี่ยคือเราให้ Nars แล้วก็ Tarte นะคะ คือ Tarte ปกปิดดีกว่านะคะ ราคาถูกกว่า แต่ว่าในเรื่องของน้ำหอมเนี่ยก็คือถ้าเกิดใครแพ้เนี่ยคือต้องระวังนะคะ ส่วนถ้าเกิดปกปิดในเรื่องของสิวนะคะ ก็คือ Nars Soft Matte นะคะ ชนะไปเลยนะคะ เพราะว่าน้องปกปิดดีที่สุดแล้ว ติดทนที่สุดแล้วนะคะ สามารถใช้ไปว่ายน้ำได้เลย แล้วก็น่าจะแบบสวยๆนะ <laughs> นี้ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย